จันทบุรี อารมณ์สดมณีเป็นที่ปรึกษาประธานชุมชนมาบขามาบในแล้วเป็นเครือข่ายประชาชนภาคตะวันออกเป็นสมาชิกเครือข่ายประชาชนภาคตะวันออก พี่น้องทราบไหมคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าประชาชนเนี่ยรู้เรื่องไหมว่าพวกเราเนี่ย ไม่ต้องการเลยภาคอุตสาหกรรม นุ้ยเคยถามว่าทำไมไม่พัฒนาด้านการเกษตร เพราะว่าพัฒนาด้านการเกษตรเนี่ยมันจะยั่งยืนกว่ากัน แต่สิ่งที่ได้คำตอบคือ มันเป็นนโยบายของภาครัฐ แต่ในใจนุ้ยคิดว่านโยบายของภาครัฐมันเป็นทุนสามานหรือมันเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตของพวกเรากันแน่คะ เราฟ้องถามว่าที่เราฟ้องเนี่ยจิตใจของพวกเราเนี่ยฟ้องเพื่ออะไรเราไม่ได้ฟ้องเพื่อต้องการชนะหรือแพ้แต่เราฟ้องเพื่อความอยู่รอดของพวกเรา เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรชาวจังหวัดจันทบุรีอย่าให้โรงงานได้มาขึ้นถ้ามีโรงที่หนึ่งก็ต้องมีโรงที่สองตามมา ปากรัฐบาลนุ้ยเคยถามว่าแล้วจะทำยังไงจังหวัดระยองเนี่ย ที่มันพังไปหมดแล้วเพราะสิ่งแวดล้อมของจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดระยอง มีลักษณะที่ เหมือนกันมาก แต่จังหวัดระยองไม่เหลืออะไรแล้วแม้แต่การท่องเที่ยวมีพัฒนาอย่างเดียวคือด้านอุตสาหกรรมชายหาดพังหมด อากาศไม่มีหายใจ สิ่งที่อุตสาหกรรมลงมาทำให้กับพวกเราจะสร้างความแตกแยกให้กับคนจันทบุรี ด้วยเงินไม่กี่บาทเงินสองร้อยห้าสิบบาทเงินห้าร้อยบาทพี่น้องคะ สามารถซื้ออากาศหายใจดีๆได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้พี่น้องอย่ายอมนะคะถ้าพี่น้องยอม พี่น้องจะเป็นเหมือนชาวมาบตาพุด เพราะฉะนั้น ถ้า มาบตาพุดไม่สามารถที่ จะดูแล และปรับปรุงได้ก็อย่าหวังได้ไปขึ้นที่อื่นเลยเพราะที่มาบตาพุดเป็นบทเรียนราคาแพงค่ะ พี่น้องคะ หนูอยากทราบจริงๆว่า ถ้าภาคอุตสาหกรรมให้เงินพี่น้องคนหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยล้านแล้วให้พี่น้องเป็นมะเร็งพี่น้องเอาไหมคะ เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรก็ได้ต่อยอดในภาคการเกษตรให้ จังหวัดจันทร์เป็นปลอดสักจังหวัดหนึ่ง เราก็คงพอใจแล้วแต่ว่านี่นโยบายของภาครัฐลงทั้งประเทศพวกเราจึงฟ้องให้ระงับเจ็ดสิบหกโครงการด้วยคนสี่สิบเจ็ดคนให้ระงับโครงการไปเจ็ดสิบหกโครงการค่ะ ที่เราฟ้องเพราะเราต้องการให้ใช้มาตราหกสิบเจ็ดวรรคสอง ให้เป็นมาตรฐานที่ใช้ได้ทั้งประเทศไทยเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ถามว่ามาตราหกสิบเจ็ดวรรคสองเนี่ยมีประโยชน์กับพวกเราไหมมีประโยชน์กับพวกเรามากทำอะไรก็แล้วแต่ต้องทำตามมาตราหกสิบเจ็ดวรรคสองการทำประชาพิจารณ์พี่น้องระวังนะคะการทำประชาพิจารณ์เนี่ย เขาจะทำหรือเปลี่ยนสีโดยที่ชาวบ้านไม่รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องจับตามองแต่นุ้ยมีความชื่นใจอยู่อย่างหนึ่งพอเข้ามาที่ จังหวัดจันทร์จะมีเขียนว่าเราไม่เอาลงถลุงเหล็ก พี่น้องคะเป็นสิ่งที่นุ้ยอ่ะปลื้มใจมากเลยค่ะ ว่าคนจันทบุรีมีจิตสำนึกรักท้องถิ่นตัวเองค่ะ คนจันทบุรีไม่เห็นแก่เงินนะคะ ถ้า เป็นไปได้ พี่น้องอย่าให้มาตั้ง สิ่งที่ดีที่สุดคือไม่เอาอุตสาหกรรมเข้ามาในจันทบุรีค่ะ นุ้ยขอเป็นกำลังใจ ให้ชาวจังหวัดจันทบุรี ให้ ได้รับการเข้มแข็ง ระวังทุนที่จะเข้ามาแทรกแซงในกลุ่มก้อนบางคนเหมือนที่ มาบตาพุด มาบตาพุดสร้างความแตกแยกเพราะกลุ่มอุตสาหกรรมบางคนเห็นเงินเป็นพระเจ้าบางคนไม่เอาเพราะรักศักดิ์ศรีของตัวเอง เพราะฉะนั้น ทำอย่างไร เราจะ พัฒนาจิตใจมากกว่าพัฒนาวัตถุภาคอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้น นุ้ยคิดว่าจันทบุรีคงไม่มีโรงถลุงเหล็กนะคะเพราะว่าดูแล้วพี่น้องมีฟาร์ม สามัคคีถ้าเป็นอย่างนี้เราสามารถที่จะ ทำยังไงสร้างเครือข่ายเพราะว่าสิ่งที่นุ้ยมองเนี่ยคือภาครัฐตอนนี้กลัวเครือข่ายประชาชนภาคตะวันออก ทำยังไงเราจะจับมือกันแล้วสร้างเครือข่ายให้เป็นสมาชิกเครือข่ายภาคตะวันออกทั้งเจ็ดจังหวัดมีอะไรเราจะได้ลุกขึ้นมาช่วยกันได้ทั้งเจ็ดจังหวัดค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนเชิญลุงติ๊ดครับ
สวัสดีครับ ระยองแท้ๆนะ ลูกข้าวว่า ผู้นำของ จันเนี่ย ออกมากันยัง แบบว่าน้อยคนที่จะไม่ออกนะผู้นำอ่ะถ้าผู้นำออกมาเนี่ยพวกเราไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัว สู้มันปักธงเลยว่าเราไม่เอา ถ้ามันทำเราเผา เผาแม่มเลย ทำไมเผาก็ระเบิด ถ้าหากว่าเราไปอ้อนคอกัน เราไม่มีทางสำเร็จอะ และเรื่องที่มันจะทำให้พวกเราแตกแยกกันในหมู่บ้านในตำบลนี่ของกันในจังหวัดนี่ของกันมันจะใช้เงิน ใช้เงินเข้าไปในกลุ่ม ผู้นำเนี่ย คนเห็นกับเงินน่ะพอเห็นเงินเขาแล้วมันก็อีกคนน่ะ ไม่ธรรมดาแล้ว หายร้อยมึงไม่เอากูเอากูเอาหายสองร้อยมึงไม่เอากูเอา ยิงหายมากนะกูก็ยิงแตกกันยายพวกเราเนี่ยแตกกันพอแตกกันแล้วเรารวมกลุ่มเราก่อนก็ไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เนาะ ทำไม่ได้ สู้กันมาทีระยองเนี่ย ก็สู้กันหมดเงินหมดทองแต่พวกเราเนี่ยไม่สายหรอก ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกลัวเขาออกมารวมกันช่วยกันแบบเนี้ยไม่มีทางสั่งได้อะ ถ้าพวกเราแตกแยกกันมาไหลมันก็เข่าแล้ว ผู้นำของเราดี ลูกบ้านดี ไม่ต้องกลัว อย่าให้เหมือนระยองเลยระยองเนี่ยมัน มันอยู่กันยังแสนจะลำบากแล้ว ต่อไปถ้าหากว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยถ้าจะให้พวกเรามาช่วยบ้างอ่ะ คือพวกเราก็ไม่ได้เก่งแล้ว แต่พวกเราก็พอที่จะมาเป็นปากเป็นเสียงให้ได้บ้าง ให้ ให้เข้มแข็งกันเถอะ รับรองว่าสำเร็จแน่ ขอพูดแค่นี้นะ ครับ
ครับขอเรียนเชิญป้าพยุงมีสบายครับ แต่ยอมฉันกันคนเนี้ย
สวัสดีค่ะ เอออ่า คือพี่น้องเราก็อยู่จันทบุรีกันไม่ได้ว่าไม่มี ฉันน่ะอยู่ตำบลบันแลง เอ่อที่ที่ที่ว่ามีลูกหลานน่ะคือลูกหลานฉันมาอยู่จันทบุรีมี ก็ก็คือว่าจะพูดสักอย่างหนึ่งว่าไอ้ที่เรื่องที่เขาพูดมาก็พูดหมดแล้วเนาะฉันก็ขอพูดกันในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกัน ว่า เราอะเป็นคนธรรมดา ยังไงก็แล้วแต่ที่ที่ เขามาซื้อทีไว้น่ะก็ซื้อก็ให้เขาซื้อแต่ที่ อย่าให้เขาซื้อประชาชน อย่าให้เขาซื้ออบตเราอย่าให้เขาซื้อ ผู้บริหารของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยพูดไม่ค่อยถูกลูกคือพูดชาวบ้าน คือถ้ามัน ยังไงขั้นแรกคือไม่ให้ขึ้นอย่างเดียวถ้ามันขึ้นมาได้แล้วมันมันจะกินไปทีละน้อยละน้อย มันกินประชาชนเราไม่ว่ามันกินอบตเรามันกินนายกอบต มันกิน ผู้ว่ามันกินหมดนะมันให้เหลือนะจะบอกให้ลูก ช่วยกันยังไงต้องช่วย ใช่โรงงานกินหมด ป่าโยไก่ ไอ อาร์ พี ซี มันมันกินของป่าจะจะไม่เหลืออะไรแล้ว ขนาดต้นไม้มังคุดก็ดีเงาะก็ดีทุเรียนก็ดีณปัจจุบันเนี่ยมันกินกินก็จะไม่เหลือแล้วนะ ก็มันมันมันยิกมันย่อยหมด มันเป็นไรปี ที่นี่มาตอนแรกๆอ่ะถ้าจะว่ากันไปก็คือป่าไม่รู้ไง เหตุการณ์น่ะไม่รู้ แล้วเนี่ยมันก็จะกินลูกหลานเราด้วยเพราะว่าเราส่งลูกเรียนกัน อยากให้ลูกไปทำงานกัน พอผลสุดท้าย มันก็มาฆ่าลูกเราด้วยมันฆ่าตัวเราเองด้วยและไอ้ลูกหลานวันไปข้างหน้าเนี่ยถ้าให้มันเกิดขึ้นเนี่ยลูกหลานเราอ่ะ มันก็จะฆ่ากันไปเรื่อยๆก็เพราะว่าไอ้สารพิษน่ะเรามองไม่เห็นนี่ เรามองมองตัวไม่เห็นนะ จะกลิ่นเหม็นก็แล้วจะกลิ่นหอมก็แล้วหรือไม่มีกลิ่นก็แล้วแต่แต่เราไม่สามารถจะรู้ได้ยิ่งเราเป็นประชาชนเราไม่รู้เลยว่าสารพิษตัวไหนที่มันไล่แรงที่สุดหรือไม่ไล่แรงที่สุดเอะอะเขาเอาเราไปกลัวเขาก็บอกเราว่าเออเราเนี่ยเป็นเป็นแพ้สารพิษที่เราทำการเกษตรของเรา ถ้าถ้าเราจะว่ากันนะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ที่นี่เราอะไอการเกษตรอะไม่ใช่ว่าเราทำเราไม่ป้องกันตัวเองเราเมื่อไหร่เราก็ป้องกัน แต่ที่นี่ทำไมเมื่อก่อนเราก็ทำเกษตรมาจนจนจากหลงลงอยู่ได้แล้วพวกนี้หรือนี่ยังไม่รู้ เออทำไมไม่เห็นมีใครที่ว่า เมื่อก่อนไม่เห็นเราเป็นไร มาพอมามีโรงงานเกิดขึ้นยี่สิบกว่าปี มันก็เริ่มแล้ว และไอ้ลูกไอ้หลานที่มันเกิดมาตอนเนี้ยณตอนนี้นี่นี่เราเราเราทางระยองให้ขวางเนี่ยว่าลูกหลานเราอ่ะมันจะเป็นภูมิแพ้มันจะเป็นอะไรตั้งแต่เริ่มเกิดนะ หลานฉันเนี่ยเกิดมาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยได้ได้สี่ขวบกว่า ตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยเป็นเป็นภูมิแพ้มาเลย โรงพยาบาลนี่เข้ามาตั้งแต่เกิดแล้ว จนกระทั่งปัจจุบันนี่ปีนึงเข้าสี่ห้าหนแล้วกันว่างั้นเถอะ ว่าแต่อากาศเปลี่ยนนิดหน่อยก็ไม่ได้ตากแดดก็ไม่ได้ตากฝนก็ไม่ได้ คือคือ เดี๋ยวว่าฉันโทษโรงงานอีกแต่ฉันไม่รู้จะโทษอะไรแล้วก็ก็ฉันเองฉันเลี้ยงลูกฉันมาไม่เคยมีภูมิแพ้ไม่เคยมีอะไร งั้นก็ก็ ไม่มีอะไรที่จะพูดนะก็คือเขาบอกว่า พี่น้องเราเนี่ย พยายามเข้มแข็งกันให้ถึงที่สุดอย่าให้มันเกิดขึ้นได้เลยแม้แต่นิดเดียว มันมันจ่อเข้ามาเมื่อไหร่เราก็ไล่มันเมื่อนั้นแล้วกันอย่าให้มันถึงกับว่ามาปักหลัก เราต้องเริ่มเลย เราปล่อยให้มันมาปักหลักไม่รู้แหละถ้าพูดถึงว่ามันปักตอกปุ๊บนี่ เราไม่ให้ตอกเลยให้มันถอนเดี๋ยวนั้นถ้าไม่ถอนเดี๋ยวนั้นเราสู้เขาไม่ได้ ก็มีแค่นี้เนาะ สวัสดีทุกคน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว คุณ อารมณ์ยังพูดไม่หมด นะฮะเดี๋ยวขอต่อยนิดนึงเพราะว่า จุดจุดจุดบางประการที่ที่ ได้รู้ข้อมูลรู้ข่าวมายังยังยังพูดไม่ถึงฮะเดี๋ยวต่อยนิดนึงฮะ